สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่น้องพิมสวัสดีค่ะ
แม่น้องพิมสวัสดีครั บโอ้ยมื้อนี้น้องพิมพ์ล่ำงามคักอีหลีเพิ่งจะเห็นน้องพิมพ์จัดเต็มเทือที่แรก
ค่ะ แม่นค่ะปกติ
ดนตรีได้จ้ะดนตรีได้จ้ะแม่นจ้ะ
เนาะอุ้ยพอเราล่ำ
เนาะ
คันเครื่องเสียงแรงนี่ก็
ล่ำผิวไปเลยค่ะ
น้องเพิ่นมักแบบแห้งๆสิล่ะจ้ะน้องพิม
อื ม
มักคักกับเสียงแห้งเสีย
คันเสียงดังนี่เพิ่นสิล่ำผิวไปเล่นมาพี่
แม่นจ้ะแม่น แม่นจ้ะ
อืม
แต่ว่าเว้าก็เว้า
จักเพลงก็ได้
งึดงึดอีหลีดิ
ค่ะ
บ่เคยเรียนล่ำ
แต่ว่าหังล่ำเป็น
แต่ว่าล่ำได้แบบโอ้ยปานว่าเรียนมาน้องพิมพ์จักปีแล้วครับ
แม่นจ้ะ ได้ห้าจ้ะห้าขวบ
อืมห้าขวบ
ห้าขวบหนึ่ง
จ้ะ
แล้ว เก่งเก่ง
เด็กอัจฉริยะนี่บ่ธรรมดาเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ก็มีแนวพาเพิ่นรำล่ะจ้ะ
แม่น
คุณคุณแม่ก็บ่ได้สอนในหยังแม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ บ่จ้ะบ่เคยสอน
ครับ เพิ่นเคยเบิ่งอ่าในโทรศัพท์อิหยังจั่งซี้แม่นบ่
ในในมีแต่ได้ยินเสียงเพลงคันได้ยินเสียงเพลงน้องสิไปของน้องเองเลยจ้ะขอแต่ว่าได้ยินเสียงเพลง
อื ม ครับ
แต่บ่บ่มีไผสอนหนูก็บ่เคยสอนจักเที่ย
เก่งๆๆเห็นแล้วบู๊จนจนอึ้งเนาะผมผมนั่งเบิ่งน่ะ
ค่ะแต่หนู ถ้าใจบุญก็ยังล่ำบ่เป็นทอน้องเลยค่ะ
อา อ้าวอันนี้ก็คือในส่วนของน้องพิมพ์นะครับก็คือว่าเป็นเด็กน้อยอัจฉริยะเติบอยู่
ค่ะ ค่ะ
ครับ แต่ว่าที่สำคัญกว่านั้น เด็ดกว่านั้นครับ งวดที่ผ่านมา
แตกสามตัว
แตกสามตัว
ค่ะ
นะครับ ไอ้ที่แตกสามตัวเนี่ยคือความฝันของแม่น้องพิมพ์นี่แหละ
แม่นค่ะ
บ่เฉพาะแค่นั้นอ่าเลขทูปน้องพิมพ์ตอนล่ำถวาย
ค่ะ ก็ศูนย์หกค่ะ
906
แม่นค่ะ
ครับ 906
จ้ะ
นะครับ เข้าบน
ค่ะ
ยังบ่พอดิ
ค่ะ
ยังมีอีก ล่างกับเขา
ค่ะ
เลขล่างนี่เป็นของพ่อน้องพิมพ์แม่นบ่
คุณพ่อ ค่ะ
แม่นค่ะ
เก้าห้าหนึ่งหรือเก้าหนึ่งห้าคือพี่
เก้า เก้าห้าหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่งอืม
951
ชื่อ
แตกบนแตกล่าง
แตกล่างแตกสามตัว
แตกสามตัว
ค่ะ สุดยอด
งวดนี้เป็นยังไงครับ ฝันไป
ฝันและจ้ะ ฝันต่องวดเลย
ฝันขึ้นตองวดเลย
หลังจากอันพาน้องพิมพ์ไปรำมื้อเลขออกมาจ้ะบัดนี้ก็ไปรำแก้บน หลังจากคืนนั้นเว้าเว้าแล้วก็เช้ามายามมื้อเช้ามาหลังจากเลขออกแล้วยามมื้อเช้ามาพาน้องเพิ่นไปรำหนูก็มาฝันนั่นล่ะ
ครับ ครับ
ฝันว่า ผู้ผู้ที่ว่าเพิ่นได้เลขนี่จ้ะน้องสาวน่ะ ผู้เขาได้เลขนี่พานี่ไปไปรำทักวัดภูจันหอม หนูได้ไปกล่าวปู่ไว้ว่าคันแม่นเลขของน้องพิมพ์
อืม
เขาลูกหลานก็สิรำถวายปู่
ครับ
ปู่ดำอยู่นี่เด้อ
ครับ
แต่พอดีน้องไปรำหนูก็เลยได้ไปรำน้องน้องพิมพ์
ครับ
ก็ไปขอขอโชคขอลาภปู่จังซี้นะ
ครับผม
กลับมายามมื้อแลงหนูมาฝัน
อืม
ฝันว่าอันน้องสาวนี่พาไปรำอยู่วัดภูจันหอมกำลังสิเอาขันขึ้นขันนี่จ้ะบัดนี้จุดธูปได้สองตัวกำลังสิรำ
ครับ ครับ ได้ฝัน
ฝันจ้ะจุดจุดธูปได้สองตัวตัวที่สามยังบ่ทันได้ออก
ครับ
เพราะว่าพ่อน้องพิมพ์ปลุกก่อน
โอ
แก้ล้งพอดี
ย โอ๊ยพ่อน้องพิมพ์ เป็นหยังคือเฮ็ดจั่งซี้พ่อน้องพิมพ์
ค่ะ
โอ้ยเนาะเออสิได้สามตัวแล้วนะ
แต่ว่า อั่น ก่อนที่ไป ไปเช่าชุดน่ะจ้ะจำราคาได้อยู่
ครับ ครับ
จำราคาไปเช่าชุดได้
ค่ะ
ไปเช่าชุดในฝัน
แม่นค่ะ
ครับ
สิไปรำวัดภูจันหอม
ครับ
เลขธูปนี่อีกต่างหากจ้ะที่เห็นสองตัว
ครับผม
แต่ว่าในราคาชุดเช่านี่หนูจำได้อยู่
ครับ
ในราคาชุดเช่านี่เป็น เป็นเงินหนึ่งพันสองร้อย
หนึ่งพันสองร้อยเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย
แม่นค่ะ
ว่างงวดว่างหันพันหกเนาะ
แม่นพันหก
ค่ะ
งวดวังงวดวัง
มันออก
งวดว่างหั้นน่ะ
หนึ่งศูนย์หก
ที่ว่าไปขายแหวนจ้ะมีคนมา
งวดว่างหัน
ค่ะ
ถาม
บ่กำลังกำลังสิเทียบ
ครับ
พันหนึ่งพันหกร้อย
เทียบความฝัน
ครับ
แมนค่ะ
แม่นจ้ะหนูบวกไปจั่งซี้
ค่ะ
อืม
แล้วเราเลขทูปเป็นตัวไหนค่ะแม่
อันนี้หนึ่งพันสองร้อย เลขธูปนี่สิบหก
เลขทูปสิบหก
จ้าเห็นแค่สองตัว ตัวสามบ่เห็นเพราะว่าพ่อน้องพิมพ์เอิ้นก่อน
ที่สามยังบ่เห็นเนาะ
บ่น่าเอิ้นเลย อืม เอ๊ะแปลกๆพอน้องพิมพ์ปลุกตาเช้านี่สิปลุกไปหยังเนาะฮะพอน้องพิมพ์ปลุกตาเช้านี่ปลุกไปหยัง
ตัวสามบ่เห็นเลย
เออ
เห็นสองตัวจำได้ล่ะสิบหกคักคักกับราคาที่ว่าไปเช่าชุดสิไปลำนี่ล่ะจ้ะ
ครับผม
หนึ่งพันสองเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
หนึ่งพันสองนี่
หนึ่งพันสองร้อย
อย่าลืมเด้อค่ะ
สิเป็น
เมื่อกี้พันหกเนาะ
แม่น
หนึ่งพันสองนี่ เอ๊ะเราเราจะเอาเป็นจั่งใดครับ สิจับเป็นหนึ่งสองศูนย์หรือว่าสิเป็นสองศูนย์ศูนย์หรือจั่งใด
รอบว่างหั้นหนูก็ให้ไปหนึ่งพันหกร้อยแต่ว่าอันนี้ก็คือ
อ่าแม่น้องพิมพ์ให้ไปหนึ่งพันหกร้อยหนูไปเขียนหนึ่งร้อยหกสิบใส่
อืม
ก็กลับ
อืม
เป็นโต๊ดถูก
อืม
โอ้ยฝนกะลิ่นบาดนี่
เออเอา
ฝนกะลิ่น
จากนาทีละ
มานี่หลังจากที่
สองร้อย
อันนี้เป็นฝันเดียวกันบ่ครับ
พันเดียวกันจ้ะ ที่ว่าไปเช่าชุดก่อนที่จะขึ้นไปรำ
ไปเช่าชุดก่อนสิขึ้นไปล่ำครับหลังจากไปเช่าชุด
แม่นค่ะ
อ่าหนึ่งพันสองร้อยบาทเสร็จ
แม่นค่ะ
บาทนี้ก็ไปล่ำต่อ
แม่นจ้ะ ขึ้นไปทางวัดภูจันหอม
ครับ
ไปกับน้องสาวขึ้นขันแล้ว
ครับ
ขึ้นขันแล้วจุดธูปแล้วกำลังสิรำแต่ยังบ่ได้รำพอดีพ่อน้องพิมนี่
ครับ
เอิ้นก่อนค่ะจุดธูปเห็นแค่สองตัวแหละ
ครับ ก็คือธูปเสี่ยงโชคนี่ล่ะ
แม่นแม่นจ้ะ
อืม ในฝันก็ได้จุดธูปเนาะ
ได้จุดธูป
อืม โอ้กะแสดงว่ามีเลขเป็นสองตัว แล้วในความคิดเห็นของแม่น้องพิมพ์นี่ คิดเห็นว่าจั่งใดแน่ครับ ในส่วนของพันสองร้อยกับ อีหยังก่อนหนึ่งหกบ่
หนึ่งหก
หนึ่งหกเนาะกับหนึ่งหกอ่า มีความคิดเห็นว่าจั่งใดครับ ระหว่างเลขสองตัวนี้
ก็แม่ค่ะแม่น้องพิมแม่น้องพิมก็มักหนึ่งศูนย์สองศูนย์
หนึ่งศูนย์สองศูนย์
แม่นค่ะ
อื
ให้ความความคิดแม่น้องพิมมักมักเด้อจ้ะมัก
ม ครับ จะเป็นหนึ่งศูนย์สองศูนย์เนาะ
ค่ะแต่ก็อยาก FC ตีซอยกัน
ก็คือจับออกมาจาก ครับ จับออกมาจากนี่เนาะ
จ้ะ
ถ้าสามตัว
สามตัวก็สิเป็นหนึ่งสองศูนย์
ถ้าสามตัวก็จะเป็นหนึ่งสองศูนย์
แม่นค่ะ
ปิ้นเอานั่นนี่แหละ
ครับ ก็ให้จับวินเอารถเนาะ
ค่ะ
หนึ่งสองศูนย์
16น่ะก็กลับหัวขึ้นนี่เด้อจ้ะ
อ๋อสิบหกนี่ครับ หัวขึ้นแน่ตี
หกกับเก้า
จ้ะ
สิบหกเป็นสิบ
ตัวเดียวกันเหรอ
จ้ะ
เก้า
หกสิบเก้าเนาะ
ครับ อันนี้ก็คือเป็นทูบเนาะ
จ้ะธูปค่ะ ตัวสามนี่บ่เห็นจ้ะ
ครับตัวตัวสามมาเห็น
ว่าจะเอาสามตัวแล้วพ่อน้องพีมหั่นล่ะ
ค่ะ น้องพิมพ์ปลูกก่อน พอน้องพิมพ์อีกแล้ว
ยังดียังว่าได้ราคาสุด อั่นไปเช่าชุดอยู่จ้ะแม่น
สุดเซาอยู่ตีค่ะ แต่ตอนค่ะแม่น้องพิมพ์ในฝันตองวันนี้แม่นเด้เนาะค่ะ
อืม
งวดนั้นก็ตองวนบ่ค่ะ
แม่น
ที่ว่าได้เอาแหวนไปขายเนาะ
แม่นจ้ะ
ค่ะ
อืม
FC ผู้เพิ่นเอาผ้าเต็นท์มาให้ล่ะฝันเห็นเพิ่นนั่นล่ะ
อ๋อ
ฝันเห็นเพิ่นว่าเพิ่นมาพาลูกพาเมียมาก็ไปไปหอบฟืนช่วยเพิ่นแหวนเพิ่นง่ำหักเขาบัดนี้
อืม
ก็เลยย่างไปว่าสิไปขายเขาเจ้ามีคนมาถามว่าสิขายหลายปานใดล่ะก็เลยว่าประมาณ1,600นี่ล่ะเลยว่าจั่งซี้
ค่ะ
ครับ เอาไอ้ใจบุญเขียนเราบอกเขียนตัวเลขไปเอาให้แม่น้องพิมพ์โชว์นะ
อ๋อนั่นเลยค่ะ
อันนี้บ่
ค่ะ
บ่งามไหม
นี่ก็ว่างานนี่เอาก็ อันนั้นแหละ
เอาเอาโทษนะอ่ะบาทนี้ครับ เดี๋ยวสิสรุปตัวเลขให้นิดนึงครับ เอาฝากแม่น้องพิมพ์ถือให้นะครับ
จ้ะ
ฝนก็เริ่มสิลงมาแล้วครับ ผมทั้งทั้งที่เมฆฝนกับบ่มีนะครับ ตอนนี้
มันพายุเข้าอยู่แต่ของเราเป็นหาง
หยอดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมาแล้วฝนก็ได้
ค่ะ
นะครับเอาตัวเลขของ <coughs> แม่น้องพรีมเนาะครับเนาะอ่างวดวันที่หนึ่งเอาหนึ่งพ่อข้อจังไดหนึ่งพ่อย่อสันดอก
โอ้
<laughs> เอาหนึ่งพ่อย่อเด้อครับเด้อบ่แม่น
เอามาเขียนใหม่ ลูกยังเอง
เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังหนึ่งพฤศจิกายนนะครับเนาะ
ค่ะ
หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม ราคาชุด อันนี้คือความฝันของแม่น้องพิมพ์ครับ จะไปลำที่ภูจันหอม
ค่ะ
นะครับ ไปเซาสุดนางลำนะครับ ราคาเซาสุดคือหนึ่งพันสองร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ขึ้นไปลำจุดทูบไว้กำลังจะลำนะครับ ทูบใหม่ไปแล้วเห็นเลขสองตัวคือหนึ่งหก
ค่ะ
นะครับ แม่น้องพิมพ์ก็บอกว่า อย่าลืมหกหันหัวขึ้น
แม่นจ้ะ
เป็นหนึ่งเก่านำเด้อ
ค่ะ
นะครับ หลังจากที่ทูบโพกมาสองดอกแค่นั้นแหละครับ พอน้องพิมพ์อดบ่ได้ครับสะกิดข่างทันทีครับ
ลุกไปนึ่งข้าวว่าจั่งซี้บ่
ลุกไปหนึ่งเขา
ค่ะ
เอากะครับ
แม่น แม่น้องพิมนี่บ่เคยบ่เคยซื้อเลขเลยจ้ะแต่ว่าเอาไว้แล้ว10เอ่อ61มันบ่มี16
ครับ
อ๋อ
ประกันไว้จ้ะ
อ๋อจับลอตเตอรี่ไปแล้วเนาะจับไปแล้วครับลอตเตอรี่หกสิบเอ็ด
แม่นจ้ะ ปกติแม่น้องพิม
ปกติ
นะครับ
จะเป็นคนที่บ่ซื้อแม่น
บ่จะเป็นคนบ่ซื้ออยู่แล้วค่ะ
ครับ
แม่นค่ะ
เอากาล่องเอาไปพิจารณาเบิ่งสำหรับ
จ้ะ
อ่าตัวเลขความฝันของแม่น้องพิมพ์นะครับ งวดที่ผ่านมาครับหนึ่งพันหกร้อยนะครับ ราคาเพิ่นสิขายขายขายทอง
ให้แหวนจ้ะแม่นค่ะ
ขายแหวนทองครับหนึ่งพันหกร้อยนะครับหนึ่งศูนย์หก
ค่ะ
สามตัวแตกครับเพราะว่ากับจับออกมาคือกันครับ
แม่น ค่ะ
เอารอบนี้แม่น้องพิมพ์จับหนึ่งสองศูนย์นะครับ เด้อ
ค่ะ
หรือถ้าอ่า FC ท่านใดมักสองร้อยอันนี้ก็แล้วแต่จะพิจารณา
ค่ะ
นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะทางคุณแม่น้องพิมพ์กะ ให้เป็นเพียงแนวทาง
ค่ะ
นะครับกะมันจะสามตัวคือเกาบออันนี้เฮากับบ่ฮู้นะครับ เดี๋ยวก็ไปลุ้นกันวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผมบ่เกินสี่โมงแรงครับฮู้แน่นอนอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับไปสิเป็นหมู่ไปสิเป็นจาเนาะเอาจังใดก็ขอบคุณแม่น้องพิมพ์หลาย ๆ ครับผมมือนี่ก็พาน้องพิมพ์มาล่ำถวายปูพุ่มกกโพ
ค่ะ
นะครับล่ำก็ล่ำงามงามน้องพิมพ์ก็ได้ จนคนไม่โชคนี่นั่งไปไสบ่เป็นเลย
ค่ะ
โดนสะกด
ค่ะ
ครับผมอ่ะขอบคุณแม่น้องพิมพ์หลายๆครับผม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ มาดิ